ช็อกวงการ ต้นข้าวสุปรียาผงาดนำ 54%ไทยรัฐอวอร์ด แต่เส้นทางสู่มงกุฎยังไม่จบ ใครจะพลิกเกมครั้งสุดท้าย สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะกุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดต ผลคะแนนไทยรัฐอวอร์ด 2025 กันหน่อยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าปลายปีนี้ทางด้านสื่อดังอย่างไทยรัฐกำลังจะจัดงานประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่ และสาขาที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุด นั่นก็คือสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี โอ้โห ปีนี้นะคะ มีรายชื่อศิลปินดาวรุ่งต่างๆ เข้าชิงรางวัลกันอย่างถล่มทลายเลยนะคะ นานๆทีนะคะ เราจะเห็นสื่อดังอย่างไทยรัฐ จัดงานใหญ่ขนาดนี้ เหล่าบรรดา FC แฟนคลับก็พุ่งเป้า เข้าไปโหวตกันอย่างถล่มทลายนะคะ และคลิปนี้กุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ทุกคนคะ วันนี้เรามาอัปเดตผลคะแนนล่าสุดกันใหม่นะคะ ตอนนี้สดๆเลยค่ะ อันดับหนึ่งที่มาแรงแซงโค้งยังคงเป็นน้องต้นข้าวสุปรียา คะแนนล่าสุดพุ่งไปที่
40,861 โหวต คิดเป็น 54.88%ค่ะทุกคน
แฟนคลับเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าพร้อมเปย์แต่การแข่งขันไม่จบง่ายๆค่ะ นี่คือน้องต้นข้าวสุปรียานะคะที่ FC แฟนคลับเนี่ยเข้าไปโหวตให้น้องกันอย่างถล่มทลาย น้องต้นข้าวเป็นศิลปินวัยจิ๋วอายุน้อยๆ แต่ความสามารถนี่คือล้นมากๆ สืบทราบมาว่าเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณอีกด้วยนะคะ ล่าสุดน้องต้นข้าวก็ได้ออกมาเปิดใจอย่างถ่อมตัวถึงผลโหวตที่กำลังพุ่งทะยานว่า หนูไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะว่าผลโหวตจะออกมาเป็นแบบไหน แค่นี้หนูก็มาไกลที่สุดแล้วสำหรับตัวหนู แต่ก็เข้ารอบสุดท้ายแล้ว หนูก็อยากฝากพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับทั่วไทยช่วยกันโหวตให้หนูด้วยนะคะ มาดูเสียงจากใจแฟนคลับนะคะ คอมเมนต์หลายท่านแสดงความทึ่งในสปิริตของน้องต้นข้าวออกมา อย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าน้องเป็นเด็กที่มีความอดทนมาก ชื่นชมสปิริตน้องมาก ใช้หัวใจร้องจริง ๆ เลยลูก นี่แหละค่ะ พลังศรัทธาเบื้องหลังเสียงร้อง เรื่องราวของน้องต้นข้าวให้ข้อคิดกับเราทุกคนนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการนำโด่งแค่ตัวเลข แต่มาจากความมุมานะ ความอดทน และการยืนหยัดแม้ในวันที่ถูกสบประมาท นี่คือบทเรียนที่สำคัญ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้น้องต้นข้าวมาถึงจุดที่น่าภูมิใจที่สุดแล้ว ขอให้ทุกท่านส่งกำลังใจและพลังโหวตให้เธอไปถึงจุดสูงสุดนะคะ แอดมินขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ร่วมเชียร์ให้ความฝันของต้นข้าวสุปรียา เป็นจริงบนเวทีไทยรัฐอวอร์ด 2025 ค่ะ
เอาละค่ะ เสียงโหวตของทุกคนมีค่า ทุกหนึ่งคลิก ทุกหนึ่งข้อความ คือกำลังใจสำคัญของน้องต้นข้าว แอดมินเชื่อว่า ถ้าแฟนคลับยังร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้ ปลายปีนี้ เราอาจได้เห็น น้องต้นข้าว ยืนรับรางวัลใหญ่ด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจแน่นอนค่ะ ต้องมาดูอันดับ 2 ที่ตามมาแบบไม่ยอมแพ้ นั่นคือไรอันกาดบัณฑิต หรือลูกชายแห่งชาติของแฟนคลับ คะแนนล่าสุดของไรอันอยู่ที่ 25,737 โหวต คิดเป็น 34.56%ค่ะ แฟนคลับของไรอันก็เหนียวแน่นไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ สำหรับน้องไรอันนะคะ แฟนคลับต่างยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติ เพราะน้องมีเส้นทางที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ไรอันโด่งดังอย่างมากจากการเป็นแชมป์ในรายการไม่หมดหนี้ถึง 200 สมัย และปัจจุบันก็เป็นศิลปินในสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งชายชาวไทย ที่มีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งมากๆค่ะ และสำหรับลูกชายแห่งชาติอย่างไรอันกาดบัณฑิต พลังโหวตที่เหนียวแน่นนี้ก็สะท้อนถึงความรักที่ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะทุกคน แฟนคลับของน้องไรอันไม่ใช่แค่ FC แต่เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ เสียงจากแฟนคลับน้องไรอันมักจะชื่นชมในเรื่องของวินัยและความเป็นกันเองค่ะ หลายคอมเมนต์บอกว่า น้องเป็นเด็กที่มีความน่ารักมีเสน่ห์ เป็นที่รักของแฟนคลับทุกวัยจริง ๆ และอีกเสียงที่ชื่นชมในความสามารถที่พิสูจน์แล้วว่า เสียงร้องน้องไรอันเพราะจริง ๆ เกินร้อย นี่คือแชมป์200 สมัยของจริง นี่แหละค่ะ คือการต่อสู้ที่ดุเดือดของจริง แม้ว่าคะแนนนำจะทิ้งห่าง แต่การโหวตยังไม่จบ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ เพราะพลังโหวตสามารถพลิกเกมได้เสมอ ดังนั้นเหล่า FC ทั้งสองฝ่ายต้องสู้กันต่อแบบเรียลไทม์ เอาละค่ะ เสียงโหวตของทุกคนมีค่า ทุกหนึ่งคลิก ทุกหนึ่งข้อความ คือกำลังใจสำคัญของไรอัน แอดมินเชื่อว่าถ้าแฟนคลับยังร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้ ปลายปีนี้ เราอาจได้เห็นไรอันได้รับรางวัลใหญ่นี้ก็เป็นไปได้
และเพื่อเป็นการตอกย้ำความฮอต แอดมินมีคิวงานของน้องไรอันในวันนี้ วันที่ 7 พฤศจิกายนมาฝากค่ะ วันนี้ไรอันจะไปพบปะแฟนคลับที่งานโอท็อปทั่วไทย ร่วมใจกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองนคร ณ ลานกิจกรรมด้านหน้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรี จังหวัดนครศรีธรรมราช เวลา 18 นาฬิกาค่ะ แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทของลูกชายแห่งชาติ ที่พร้อมเจอ FC ทั่วประเทศจริง ๆ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องไรอันกันนะคะ
แอดมินขอแสดงความยินดีกับน้องไรอันที่ได้รับรางวัลนี้ ไรอันกาดบัณฑิต สุดภูมิใจ รับพลังรักจากแฟนคลับ คว้ารางวัลศิลปินลูกทุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี Workpoint คว้า 2 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ จากเวทีมายาทีวีอวอร์ด 2025 ซึ่งในปีนี้ Workpoint ช่อง 23 ตอกย้ำความสำเร็จของวงการโทรทัศน์ไทย รายการชิงช้าสวรรค์ คว้ารางวัลวาไรตี้ส่งเสริมเยาวชน และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม รวมไปถึงศิลปินลูกทุ่งคนรุ่นใหม่ ไรอัล กาจบัณฑิต ลูกชายแห่งชาติ คว้ารางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี Country Artist of the Year เรียกได้ว่าสะท้อนถึงความสำเร็จของศิลปินรุ่นใหม่ ที่สานต่อจิตวิญญาณของเพลงลูกทุ่งไทยอย่างสง่างาม ในส่วนของกุ๊กเขมราฐเองเนาะก็อยากให้ทุกคนเข้าไปโหวตกันแบบฟรีๆมากกว่านะคะสำหรับพ่อๆแม่ๆท่านไหนที่มองว่า เฮ้ย การโหวตเนี่ยมันเป็นการสิ้นเปลืองหรือเปล่า เราไปโหวตฟรีกันดีไหมแบบนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ กุ๊กเขมราฐจะนำวิธีโหวตฟรีๆมาให้ FC แฟนคลับได้รับชมกันค่ะ แอดมินจะมาบอกขั้นตอนการโหวตทั้ง 3 ช่องทางของไทยรัฐให้ฟังแบบละเอียดเลยค่ะ ดังนี้เลยนะคะ ช่องทางที่ 1 โหวตผ่านเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ โหวตฟรีได้วันละ 1 ครั้งต่อ 1 สาขา โหวตพรีเมียมคือ 1 โหวตต่อ 6 บาท ช่องทางที่ 2 โหวตผ่าน QR Code ทางไทยรัฐทีวี โหวตฟรีได้วันละ 1 ครั้ง โหวตพรีเมียมได้เหมือนกันค่ะ ช่องทางที่ 3 โหวตผ่าน SMS เพียงพิมพ์รหัส TR หรือรหัสที่ถูกต้อง ตามด้วยหมายเลขศิลปินที่เรารัก แล้วส่งไปที่ 4141666 โหวตละ 6 บาทเท่านั้นเอง และอย่าลืมนะคะ ทุกเสียงโหวตของทุกคนยังลุ้นทองคำทุกวันอีกด้วย ไทยรัฐแจกทองคำมูลค่า 5,000 บาททุกวัน และรางวัลใหญ่สุดท้าย ทองคำมูลค่า 100,000 บาท โดยจะเริ่มประกาศผู้โชคดีตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 2565 สุดท้ายนี้ แอดมินขอเป็นอีกเสียงที่เชื่อมั่นในพลังของแฟนคลับทุกคน อย่าลืมนะคะ โหวตได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2565 มาร่วมกันทำให้ความฝันของศิลปินที่คุณรักเป็นจริง สำหรับคลิปหน้า กุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตอะไรอีก อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ